มานี่มันเพื่อ ดีใจเลยจ้าได้เจอ ดีใจ เพื่อน ดีใจมากเลย งาม จะได้เห็ดแล้วได้เห็ดแล้วดีใจมาก งามงาม อู้เราไม่ได้ลงมาดูอู้ เพื่อน เป็นดงเลยเพื่อนๆ โอ้โอ้จะเหยียบจะเหยียบเป็นดงเลยจ้า สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะคะ เรามาเย็นแล้วเนี่ยเลิกงานแล้วก็เลยมาส่องดูว่ามีเห็ดไหมยัง เจอไป ยังมองไม่เห็นเห็ดเดี๋ยวมาดูลุ้นเห็ดอะไรเนี่ย
วันนี้กันนะคะ
มาช่วยกันลุ้นดิโอ้ ดูแล้วเห็ดน้ำหมาก ดอกกำลังกินเลยโอ้ยขออภัยจริงๆว่าเราก็ไม่ค่อยเห็นใครเก็บกินนะ อย่างคนบ้านนี้นี่ไม่กินเลยเห็ดเนี่ย เราว่าใช่เห็ดผึ้งหวานนะนี่ดอกน้อยหนึ่ง ก็ยังดีนะ มันร้อนไงมันขาดร้อนตอนนี้มันหนาวแล้วมั้ง <laughs> นี่จ้ะ <sighs> มาเป็นเพื่อนเห็ดเหลือง ไม่รู้ตัวอะไรกินไปบ้างแล้ว เจออยู่ดอกนึงมันเคยขึ้นหลายดอกอยู่นะ เพื่อนตอนนี้เห็ดผึ้งหวานนะแถวที่เราอยู่เนี่ยนะ เขาเริ่มวายแล้วนะมันมีเห็ดอื่นๆขึ้นมาเยอะแต่เห็ด อันนี้เนี่ยเห็ด ขาลายนี้ก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขึ้นได้ตลอด งามอยู่จ้ะเอาไว้เผื่อใครเขากิน เพื่อนมาจ้ะเราเก็บนะ มีคนเขาอยากได้อยู่เราเก็บไปฝากเขา เก็บไปฝากเพื่อนๆเขาอยากได้อยู่จ้ะ ก็โทรไปถามเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่ากินก็เลยเดี๋ยวเก็บไปให้เขา เห็ดนี้มันจะยังไม่แก่ง่ายเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ อันนี้คือไม่ค่อยดีแล้ว นี่อีกดอกแต่เก็บไปฝากเขาค่ะ เขาบอกเขากิน พี่เขากิน เก็บไปฝากเขาจ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวเราจะเก็บ ผึ้งขาลายเนี่ยไปฝากพี่เขาโทรถามแล้วเขากินจ้ะก็เลยจะเก็บ นี่จ้า ยังแข็งอยู่เลย นี่ แข็งด้วยแข็งดีมากเลย นี่จ้ะ มีอีกไหม นี่จ้า เดี๋ยวเอาไปฝากพี่เขาจ้า พี่เขากิน เห็ดตอนนี้หายากค่ะ เขตที่เราอยู่นะ อันนี้คือเห็ดอะไรเนาะ เราเห็นแวบๆ เดี๋ยวดูสิ โอ้ย นี่เพื่อนๆ เห็ดอะไรนี่ เห็ดผึ้งนี่แหละ โอ้ย โดนกินซะยับเยินเลย มีอีกไหม มาจ้าเพื่อนๆ ตรงนี้ โอ้ย นี่ นี่ โชคดีอีกแล้วเรา ดีใจจังเลย นี่ คิดว่าจะไม่ได้เห็ดซะแล้ว เขาหนาวแล้ว เขาก็อยากเกิดจ้า นี่ เขาอยากเกิดมากเลยจ้าเพื่อนๆ ไปๆ โดดเดี่ยวเดียวดาย มันหนาวด้วย เดี๋ยวจะหนาวมาก ไปด้วยกัน เพื่อนๆ ดูเห็ดมะนาวดิ เยอะเลยจ้า คือถ้าเรามีเวลาเราก็จะเก็บไปลองกินอยู่นะ มันต้องไปลอกผิวตรงเนี่ยออกอะจ้ะ เพื่อนๆ ดูนะ เราเกือบเหยียบเมื่อกี้นี้ ดีนะยั้งขาทัน <laughs> งามน่ารักเลย โดดเดี่ยวเดียวดายนะจ๊ะ ไปไปไป อย่าอยู่เลยป่ามันหนาว ไปด้วยกัน น่ารักเลย ไม่มีตำหนิ เพื่อนนี่เห็ดฤดูร้อน เอ้ย เห็ดใบไม้ร่วง พูดผิด <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปทอดไข่ซะหน่อย มาค่ะเพื่อนๆ เราเห็นอยู่หน่อยนึง นอกนั้นเขาเก็บกันหมดแล้ว ดอกยังเล็กมากเลยนี่ แต่ก็เอานะ เพราะว่าจะเอาไปทอดไข่ อร่อยดีจ้า ถ้าฝนลงนะ เขาบอกอาทิตย์หน้าฝนจะลงเยอะ เราก็จะได้เก็บก่อนกลับไทยอยู่หรอก ถ้าอย่างนั้นนะ มาจ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะจ๊ะ ผึ้งขาลายสีขาว ไม่พี่เขาจะกิน เดี๋ยวเอาไปฝากพี่เขา โอ้ น่ารักเลยอันนี้ นี่ก็ใช่จ้า มันเลยขึ้นเนี่ย ใต้ต้นเบียร์ เดี๋ยวนะ มีอีก นั่นอีกดอกหนึ่งเพื่อนๆ กินได้จ้า ได้อยู่นี่กินได้กินได้ มาเพื่อนๆมาดูว่าเราเจอเห็ดอะไรบ้าง มองหากันละจ้ามีคนมาอยู่เขาขับรถมานี่เพื่อนๆดีใจเลยจ้าได้เจอ ดีใจ เพื่อน ดีใจมากเลย งาม จะได้เห็ดแล้วได้เห็ดแล้วดีใจมาก งามงาม วันนี้แดดดีมากเลยแต่ว่าเราเสร็จงานช้าจ้ะ เราเห็นเห็ดเหลืองดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เอาจ้ะวันนี้เก็บเห็ดสารพัดจ้ะ ก็มีเพื่อนๆบอกมาอยู่ว่าเห็ดเนยเห็น เขาเก็บกินกันก็กินได้จ้ะแต่ว่า เรา ช่วงนี้เรายังไม่มีเวลาจ้ะแต่ไม่แน่อาจจะเก็บก็ได้แต่ว่ามันต้องมีเวลาลอกถ้าเก็บไปแล้วไม่ทำ มันก็จะแก่เร็วจ้ะ แต่เห็ดแบบนี้เห็ดเหลืองเนี่ยเก็บไปไว้นานๆได้อยู่แต่ว่าถ้าเห็ดที่มีฟองน้ำใต้ดอกอ่ะถ้าเราไม่ทำมันจะแก่จ้ะ เอามาจ้าเพื่อนๆเราเก็บเห็ดนี้ละ เพื่อนๆดูนะ เก็บไปกินเดี๋ยวกลับไทยไม่ได้กินเห็ดสด อีก2 อาทิตย์ไม่แน่ใจว่าจะได้เก็บไหมถ้าได้เก็บก็จะได้เก็บจ้ะ ดูดิ น่ากินอยู่ มาจ้าเพื่อนๆ เราเห็นดอก เราว่าเห็ดผึ้งหวานก็จะยังมีหลงๆอยู่บ้างนะ แต่ว่าถ้า เดี๋ยวไงเดี๋ยวระวังนี่จ้าเพื่อนๆ คือเราว่าเห็ดผึ้งหวานเนี่ยยังมีหลงๆอยู่ แต่ก็ไม่เยอะแล้วแถวที่เราอยู่นะ ที่อื่นเราไม่รู้จ้ะเขาเก็บกันไม่หวานไม่ไหวที่อื่นนะที่นี่มันฝนเพิ่งมาช่วงที่ใบไม้ร่วงกำลังร่วงเนี่ยแล้วก็เป็นช่วงหนาวพอดีตอนนี้เราเก็บเห็ดนี่ก็ 14-15 องศาจ้า นี่กำลังกินเลย โอเคอยู่จ้า เพื่อนดูสิดอกเนี่ยเรามองไกลๆเรานะดีใจมากเราคิดว่าเห็ดผึ้ง นี่ต้องเป็นเห็ดน้ำหมากแน่ๆเลยจ้ะงามงามจ้ะ ขออภัยนะเราไม่กินจ้ะ มันเห็ดมันมีให้เลือกกินหลายอย่างอยู่จ้ะ เรายังไม่เคยลองกินด้วย ไปลุ้นกันเพื่อนอันนี้เห็ดผึ้งทรายเลยจ้ะ นี่ใช่เลย ใครเตะนี่เอามีดฟันฉุบฉับฉุบฉับหมดเลยอู้ย ได้ดอกเดียวจ้ะ เขาเอามีดฟันหมดเลยจ้ะ มาจากเพื่อนๆนี่เห็ดน้ำใหม่ดอก แต่ที่เราเดินมาก็หลายดอกอยู่นะ เดินมาเรื่อยๆ มีเยอะอยู่จ้ะ
จ้า
เหมือนเราเห็นนะ นี่จ้ะ น่าจะใช่อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้แสงมันส่องด้วยจ้ะ เพื่อนๆนี่ โอ้ นี่เขามีลูกใหม่ๆเกิดอยู่นะ แต่ว่าเอาแต่ลูกนี้แล้วกันนะ นี่จ้ะ นี่จ้า ดอกโอเคอยู่จ้า น่ากินอยู่ เพื่อนๆดูเห็นอะไรไหมนั่น เอาไม่แน่ใจ เอาไปดูใกล้ๆดิ เพื่อนมาดูใกล้ๆดิ มันคือเห็ดอะไร เนี่ย
ขาลายจ้า
เขาคือเห็ดอะไร ไม่เอานะ โอ้นะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมนู่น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 
เราเก็บไปเยอะ
เดี๋ยวเราไปดูดิ เราไปดูดิ นี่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 เราถ่าย เอากล้องถ่ายนะ โอ้เพื่อนๆดูสิเนี่ย นี่เป็นดงเลยจ้ะ อู้เราไม่ได้ลงมาดู อู้ เพื่อน เป็นดงเลยเพื่อนๆ โอ้โอ้จะเหยียบ จะเหยียบ เป็นดงเลยจ้า อู้แม่เจ้า อู้ เขาใหญ่มากเลยเนี่ย อู้นี่ เอาจะเอา เพราะว่าพี่เขากิน เอาไปฝากพี่เขา ดูดูดู อู้ เพื่อนๆ นี่ เสียดายจังเลย นี่ ดอกนี้ ใหญ่โพดโพ ใหญ่ใหญ่เพื่อนๆดู อยู่โคตรใหญ่เลย นี่จ้าเพื่อนๆ นี่ อุ้ยงามเลยจ้ะ งามเงิดงามเงิด ตรงนี้ถ้าเตียนๆขึ้นเยอะเลยนะ นี่จ้า ถ่ายให้เพื่อนดู ให้ผู้ชมได้รับชมนะคะ ใหญ่มากเลยจ้า แต่เราจะเอาไปแค่บางดอกจ้า อู้ใหญ่มาก เพราะเขาแก่แล้วก็มันก็ไม่อร่อยอะจ้า จ้าเพื่อนๆ ท่านผู้ชม ก็เลิกงานเย็นแล้วเนาะ ก็ไปเลาะๆเล็มๆ ก็มีคนเยอะอยู่จ้า ก็มันมีความร้อนช่วงบ่ายอะจ้ะ ก็เห็ดก็จะออกบ้างนะ แต่เราว่าเห็ดผึ้งหวานก็เริ่มวายแล้วจ้ะ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าจะกลับไทยละจ้ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆ ท่านผู้ชมใจดีที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกเมนต์ ทุกการติดตามจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะจ้า สวัสดีค่ะ Thanks for watching. Bye bye.